สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ หลังจากน้องค้ำของเราตักบาตรเสร็จนะคะพ่อควานก็พา เดินมานะคะเดินออกกำลังกายนะคะ ในวิวธรรมชาติมีแต่ทุ่งนาสีเขียวนะคะ นี่นะคะ ลูกชายของเรานะคะแม่ๆค่ะ
พาน้องไปผูกในป่านะครับได้กินเครือ
จะพาลูกชายไปผูกในป่าได้ถอนหญ้าถอนอะไรทานนะคะแม่ๆค่ะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ รอบๆมีแต่ทุ่งนาสีเขียวนะคะ นี่นะคะ รอบๆของแม่ควาน รอบๆของแม่ควานแล้วก็ที่ลูกชายเดินมามีแต่ทุ่งนาสีเขียวเลยนะคะแม่ๆค่ะ อ่ะเดินรอแม่หน่อยลูกแม่เดินตามหนูไม่ทันเด้
มันล่มบ่
ไม่รู้นะคะ น้องไม่รู้ว่าเขาตะโกนว่ายังไงนะคะแม่ควานฟังไม่ค่อยว่ายังไงก็พอ
ตะโกนอะไร
ดูนะคะ ลูกชายของเราก็เดินไปด้วยถอนหญ้าข้าง ถอนหญ้าไปด้วยนะคะ อ่าพี่หนุ่มหล่อของเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะแม่แม่คะ อ่าเดินมาลูกถอนหญ้าไปด้วยเดินไปด้วยนะคะ อ่าลูกอ่ะ ไป ทำบุญเสร็จแล้วก็ไปพักผ่อนนะลูกเนาะนี่นะคะ อ่าพี่ค้ำก็ของเรา มาถึงที่ผูกแล้วนะคะแม่แม่คะบริเวณนี้ก็ จะมีหญ้านะคะ คำก็ได้ทานไปด้วยนะคะ จะมีที่หลบแดดเยอะนะคะ บริเวณนี้นะคะ ถ้าภาพมันสั่นไม่นิ่งแม่ควานต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ หันหน้ามาแล้วลูกชายเอาลูกกินต่อลูก มันได้พักผ่อนลูกทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วก็มาพักผ่อนนะลูกเนาะ
ยืนทางนี้ยืนทางนี้ มามาเนียน พุทธ พุทธนะ
อืม มากินหญ้าเรื่อยๆลูก สบายใจเขาเลยค่ะแม่ๆค่ะ ทำบุญเสร็จแล้วก็มา กินหญ้าต่อนะคะ
เข้าเข้าออกไปคุณเข้าย่างออกไปคุณ
โอ้ย มาลูกอ่ะเดินกินไปเรื่อยๆครับ โอ้โหถอนทั้ง อันนี้เลยลูกถอนรากมาเลยบ่ลูกหญ้า หนุ่มหล่อของเราถอนทั้ง ถอนทั้งโคนออกมาเลยนะคะแล้วก็กัดตีกินแต่ยอดนะคะ มาลูกถอนเอาลูกกินให้อิ่มนะครับ
ปลูกคน
หืม
ยันยันไม่หายันมันขอไปนักสวนคนนี้
พอผูกสันอีกก็ได้
โอ้ยเอาขอให้คุณ
อ๋อ อันนี้พี่ค้ำของเรากินต้นข่อยนะคะแม่แม่คะ ต้นข่อยนะคะ เอาลูกอ่ะเอาเก็บเอาลูกต้นข่อยนะลูกนะ อ่าต้นข่อยนะคะ มาลูกอ่ะ นี่นะคะนี่เอาลูกอ่ะกินให้อิ่มนะครับ พักผ่อนนะลูกเนาะ เดี๋ยวให้เขา เขากำลังกินต้นคอยแสบอยู่พ่อ โอ้ยมดกัดแม่ควานนะคะ เอาลูกอ่ะกินให้อิ่มนะครับ
พวกนี้ดีกว่า พวกนี้อยากไรกว่า
เพราะควานกำลังเดินสำรวจนะคะว่า
โมโทบอกไอ้วันใช่เขามากินเอามาผูกนี่
โอ้โหลูกชายของเราเนาะ ดูแม่แม่ค่ะลูกชายของเรา ดึงกินต้นข่อยใหญ่เลยนะคะ มาลูกอากินให้อิ่มครับ พ่อควานก็เดินสำรวจเรื่อยๆค่ะจะหาต้นไม้ที่ว่าตรงไหนที่หญ้าเยอะๆนะคะว่าจะได้ปลูกให้น้องเขาได้ทานหญ้าเยอะๆนะคะ โอ้โหดูดึงสิลูก อือหือ หนำใจเขาละค่ะแม่แม่โอ้โห เบาๆลูกเบาๆ เอาหักเอาลูกหักเอา เป็นต้นข่อยนะคะ ใบข่อย ไปกับพ่อลูก พ่อพาไปต้นที่ ตรงที่มันมีบริเวณหญ้าเยอะๆเขานะลูกนะ ไปตามพ่อไปนะครับ นู่นอยู่ในป่ากับพ่อแล้วนะคะ นู่นเห็นแต่หูสะบัด ปิวปิววิววิวนะคะ เพราะว่า อยู่ในพุ่มหญ้ากับพ่อแล้วนะคะ อ่ะลูกอ่ะกินหญ้าต่อลูก ออกมาแล้วนะคะหนุ่มหล่อของเราเอากินหญ้าต่อลูกกินหญ้าต่อ อ่าแล้วลูกนี้ค่ะแม่คะบริเวณหญ้าของน้องนะคะ พ่อควานก็ได้ไปผูกน้องแล้วก็เลือกตรงบริเวณที่ว่าหญ้าเยอะๆนะคะน้องจะได้ทานหญ้าให้อิ่มๆนะคะแม่ๆค่ะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้แม่ควานและพ่อควานด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้พลายสีดาวคำด้วยนะคะ และกราบขอบพระคุณที่เมตตาน้องเสมอมานะคะแม่แม่คะ น้องของเราไปหลบเลยแล้วนะคะ แม่แม่ควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่คะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะที่รักและเมตตา พี่คำของเรานะคะ สวัสดีค่ะหนุ่มหล่อของเราโผล่มาแล้วนะคะแม่แม่ อ่ะเดี๋ยวให้แม่แม่ดูพี่คำนิดนึงนะคะ อ่ะลูกอ่ะน่าหนุ่มหล่อของเรามาแล้ว งั้นควรขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ